นั้นลูกให้เขาชิม ใช่ไหม
ที่อาจารย์ปลูกทุกอย่างไม่มี ไม่มีที่ว่าเปล่าไอ้นี่เลย
ทุกอย่างที่เราปลูกวางแผนไว้หมด
ไม่มีอะไรที่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
แค่อ๋อ
อันนี้เป็นสะเดาดำ จากเดิมที่มันเป็นสะเดาขาว เราเปลี่ยนยอดเป็นสะเดาดำอ่านั้นสะเดาดำมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง
เอามาผสม อ๋อเป็นยอด
เราขายกันต้นห้าร้อย เสร็จแล้วเราพอเราเปลี่ยนเป็นสะเดาดำปุ๊บ เราก็มาทาบกิ่งมั่งตอนกิ่งมั่งขาย กิ่งละร้อยเดียว เราขายกิ่งละร้อย เราขายถูก
แล้วปกติเขาขายเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
สะเดาดำ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ผมตอนกิ่งเนี่ย ผมผมชำนาญเนาะ ชั่วโมงหนึ่งผมตอนได้ยี่สิบสามสิบกิ่งนะ ถ้ากิ่งละร้อยชั่วโมงผมได้กี่บาท
อืม
สองพัน
ละร้อยชั่วโมง
สามพัน
สองพันสามพัน
อ่ะถ้าจะยี่สิบกิ่ง
อืม
สองพันเนาะ
โอ้ทำงาน
อันถ้าผมทำงาน
ทำงานชั่วโมงโอ้โหได้ชั่วโมงละสองพันเลย
อยู่ได้แล้วเนาะ อยู่ได้แล้ว
ทำชั่วโมงหนึ่งพอแล้ววันเนี้ย
เออ อันถ้าเราทำเกษตรเป็นไม่จนฮะ
ต้อง ต้องไปเรียนวิธีตอนทับกิ่งไม้
ใช่ไหม อันที่นี่เราก็จะสอนให้
ไม่ยากหรอก
อันนี้ก็เป็นพวกนักศึกษาที่มาฝึกงานกับเรา มาจากมอขอนแก่น
อืม
ตอนนี้ แต่วันนี้ให้เขาพักวันอาทิตย์
ครับ
แล้วก็จะฝึก สอนเขา เนี่ยในนั้นก็แหละฝีมือนักศึกษาทั้งนั้นที่ไปทดลองในนั้นก็จะเป็นสะเดาทวาย
อืม
แล้วก็ให้เขาตอนกิ่งเปลี่ยนยอด งั้นเราก็จะสอนแนวคิดให้เขาว่างั้นคุณกลับไปเนี่ยคุณต้องไปทำเกษตรเป็นตัวอย่างในหมู่บ้านให้ได้ แล้วคุณ
นั่นแหละที่ผมจะทำ
ทำแล้วถ้าคุณทำแล้วประสบผลสำเร็จคนมันจะตาม นะ ไม่งั้นแล้วบ้านเรา อาชีพเกษตรจะหายไปนะ